วัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้นะอยู่กับหวาน T Auto Shop กันอีกแล้วนะ วันนี้หวานพาคุณผู้ชมมาอยู่กันกับรถ Suzuki Swift นะคะ ลูกค้านำรถเข้ามาหาเราค่ะ บอกว่าต้องการ เขาเรียกว่าอะไรนะใส่กล้องมองถอยเพื่อเพิ่มความสะดวกสบายให้กับผู้ที่ใช้รถนะคะ ซึ่งเป็นผู้ใหญ่ละทีนี้ลูกค้าก็เลยคุยไปคุยมาก็เลยบอกว่าโอเคไหนๆที่เราจะเพิ่มกล้องแล้วเนี่ยก็เป็นการเปลี่ยนเครื่องเล่นไปด้วยเลยดีกว่านะคะ ซึ่งตัวเครื่องเล่นที่ลูกค้าเลือกเนี่ยก็เป็นเครื่องเล่นที่เป็นระบบปฏิบัติการ Android นะคะ เลือกเป็นแบรนด์ Kevlar ค่ะ ตัวนี้มีขนาดหน้าจอ 9 นิ้วนะคุณผู้ชม ROM แรม 4/32 CPU 8 core หน้าจอรองรับ 1K แล้วก็เป็นจอ QLED เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่คือหน้าตาของตัวเครื่องเล่นค่ะ และเหมือนเดิมในการที่เราจะเปลี่ยนเครื่องเล่นนะคะ เราจะต้องมีการเปลี่ยนชุดหน้ากากด้วยนี่ค่ะ แล้วก็เหมือนเดิม ถ้าเป็นเครื่องเล่นเดิมๆที่ติดโรงงานมาเลยเนี่ย เดี๋ยวเราจะมีชุดสายตรงรุ่นให้นะคะ เพราะว่าจะได้ไม่ต้องทำการตัดต่อสายไฟในรถ แล้วก็นี่ค่ะ ตัวนี้จะเป็นกล้องมองถอยนะคะ นี่ เดี๋ยวเราจะติดไว้ที่หลังรถ ซึ่งตัวกล้องมองถอยตัวนี้เนี่ยจุดเด่นของเขาก็คือเป็นความคมชัดแบบ AHD ซึ่งตัวกล้อง AHD เนี่ยตัวเครื่องเล่นเนี่ยค่ะจะต้องรองรับ ทีนี้เดี๋ยวเราเข้าไปดูในรถกันบ้างก่อนดีกว่านะคะ
นะคะ มา
ก่อนที่จะเข้าไปในรถมาใกล้ๆตากล้องพาคุณผู้ชมมาดูจุดติดตั้งกล้องมองถอยก่อนนะคะ นี่ค่ะ เข้ารูปสวยงามเก็บสายเรียบร้อยนะคุณผู้ชมดูนี่ไม่รกสายตาดูไกลๆก็เข้ารูปสวยงามนะแต่ทีนี้เราลองเข้าไปดูในรถกันบ้างดีกว่านะคะค่ะ ตอนนี้นะผมพาคุณผู้ชมเข้ามาอยู่ในรถกันเรียบร้อยแล้วนะคะ อย่างแรกเดี๋ยวขออนุญาตทำการทดสอบในส่วนของเกียร์ถอยอ้าวขอโทษค่ะ <laughs> ลมแรงประตูปิดเองอ่ะมานี่ค่ะ พอใส่เกียร์ถอยนะคะ ภาพจะตัดขึ้นมาอัตโนมัติเป็นแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็มีเส้นบอกระยะให้เรียบร้อยเลยนะคุณผู้ชม ทีนี้เราไปดูบ้าง ทีนี้เรากลับมาที่หน้าหลัก หน้าหลักนะคะ ก็แชร์ Wi-Fi จากมือถือมา แล้วก็ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันที่ลูกค้าต้องการใช้งานนะคะ ผ่านตัว Play Store มาส่วนใหญ่แล้วเนี่ยที่เราชอบใช้กันก็คือนี่ค่ะ ดูหนังฟังเพลงนะคะ แล้วก็ในส่วนของนำทางเป็น Google Map นำทางนะ ทีนี้ไปเราไปดูในส่วนของตัววิทยุกันบ้างนี่ค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตทดสอบเปิดเสียงเพิ่มเสียงให้ นี่นะคะ ดูที่มือหวานนะ control พวงมาลัยใช้งานได้เหมือนเดิมนะคะ เลื่อนเปลี่ยนช่องนี่ นี่ค่ะ เปลี่ยนเครื่องเล่นทั้งทีฟังก์ชันเดิมต้องครบนะคะ โอเค ถ้าเกิดคุณผู้ชมท่านไหนนะคะ สนใจอยากจะติดตั้งเครื่องเล่นแบบนี้นะ ไม่ว่าจะเป็นรถรุ่นละปีอะไรนะคะ ยังไงติดต่อสอบถามมาตามช่องทางที่หวานให้ไว้นะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ